ใครที่ชื่นชอบเรื่องการถ่ายรูปมารวมตัวกันทางนี้เลยค่ะ Oppo เขาเปิดตัว Reno ซีรีส์ใหม่ ราคาถูกลงไปอีก นี่เลย OPPO Reno10 5G ถ่ายรูปอย่างสวย สเปคดี ราคาก็คุ้ม ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Power Buy Guru กลับมาพบกับดิฉันสุรีรัตน์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอแนะนำมือถือ OPPO Reno10 5G สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องการถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บลงได้เลย กล้องเขาสวยอย่างเทพ ถ่ายภาพ Portrait ได้อย่างมือโปร ด้วยกล้อง 32 ล้าน Telephoto Portrait Camera ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ชั้นนำ Sony IMX 709 ไม่มีการปรับแต่งเพื่อภาพที่สวยงามแบบธรรมชาติ หน้าจอโค้ง 3D จอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว พร้อมขอบจอสุดบาง เสมือนจอไร้ขอบ Refresh Rate 120 Hz ความคมชัด Full HD+ ทำให้ดูวิดีโอเล่นเกมสีสันตรงปกสมจริง ดีไซน์ตัวเครื่อง 3D สุดพรีเมียม ทำให้จับกระชับมือ กรอบกล้องโฉมใหม่สุดคลาสสิก และฝาหลังที่เป็นเอกลักษณ์ Oppo Glow ช่วยให้สมาร์ทโฟนดูใหม่อยู่เสมอด้วยค่ะ รุ่นนี้มีหน่วยความจำขนาดใหญ่ ทำให้การทำงานสมบูรณ์ เรียกว่าทำงานได้ลื่นไหลไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ CPU เป็น MediaTek Dimensity 7050 แบตเตอรี่ก็ไม่ต้องห่วงใช้งานได้ตลอดวัน เพราะว่าขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จก็ไว 67 วัตต์ SuperVOOC เต็ม 100% ใช้เวลาเพียง 47 นาทีเท่านั้นค่ะ และจะบอกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องมาก สามารถเป็นรีโมทอินฟราเรดก็ได้ ช่วยควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ทีวี เครื่องดูดฝุ่น ใช้ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ทราบสเปคแล้ว ตามมาแกะกล่องดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรในกล่องบ้าง ตัวเครื่องนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ในกล่องจะมีคู่มือ สายชาร์จ อะแดปเตอร์ ที่จิ้มซิม แล้วก็เคสนะคะ เป็นเคสสีใสค่ะ เอาไว้โชว์ body นะคะ ถูกใจใช่เลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ กับสมาร์ทโฟน OPPO Reno10 5G ที่สุดของกล้องถ่าย Portrait สเปคเรือธงทรงประสิทธิภาพ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศ